Welcome back to my YouTube channel NEW SMARTPHONE UPDATES The Smartphone Secret วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังรอคอยอยู่ สมาร์ทโฟนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ และถูกยกให้เป็นหนึ่งในรุ่นที่มีความลับด้านเทคโนโลยีมากมายอย่าง Nokia Vitech Pro Max ที่หลายคนอยากรู้ว่ามันพิเศษแค่ไหน ทำไมถึงกลายเป็นสมาร์ทโฟนที่ทำให้วงการมือถือสั่นสะเทือน ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้สัมผัสเครื่องนี้ คุณจะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียม ความหนักแน่นและความทันสมัยที่โนเกียตั้งใจพัฒนาขึ้นมาแบบจัดเต็มเหมือนเป็นการกลับมาที่ทรงพลังที่สุดของแบรนด์ในรอบหลายปี และวันนี้ผมมาจะเล่าให้คุณฟังแบบละเอียดทุกมุม ราวกับเปิดความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในดีไซน์และประสิทธิภาพของมันแบบลึกสุด ความประทับใจแรกเริ่มต้นที่ดีไซน์ Nokia Vitech Pro Max ใช้วัสดุแบบโลหะผสานกระจกเกรดพรีเมียม ขอบเครื่องถูกออกแบบให้โค้งมนอย่างประณีต ทำให้การจับถือแน่นกระชับมือยิ่งขึ้น ตัวเครื่องบางแต่แข็งแรงให้ความรู้สึกเหมือนถือเครื่องระดับไฮเอนด์ที่ราคาแพงกว่า เมื่อแสงสะท้อนกระทบตัวเครื่องจะให้เอฟเฟกต์แบบเฉพาะตัวราวกับผิวโลหะมีชีวิต นี่คือเอกลักษณ์ที่โนเกียตั้งใจสร้างความแตกต่างให้เห็นตั้งแต่ภายนอก ทุกเส้นสายทุกมุมทุกความโค้งเหมือนถูกคิดมาเพื่อสร้างตัวตนใหม่ของแบรนด์โดยเฉพาะ เมื่อมองมาที่หน้าจอคุณจะได้พบกับจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบ Super AMOLED ความละเอียดสูงสีสดลึกและคมชัดแบบที่คุณไม่เคยเห็นจากโนเกียในหลายปีที่ผ่านมาการเลื่อนหน้าจอยิ่งลื่นไหลด้วย Refresh Rate ระดับสูง ทำให้ประสบการณ์การใช้งานทุกอย่าง ตั้งแต่เล่นเกมดูวิดีโอไลฟ์สตรีมหรือแม้แต่การทำงานอย่างจริงจัง รู้สึกเหนือกว่าอย่างชัดเจนหน้าจอมีความสว่างมากจนสามารถใช้งานกลางแดดแรงได้สบายๆเหมือนถือจอของสมาร์ทโฟนระดับเรือธงตัวท็อป ในขณะที่ยังคงใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน พูดถึงเรื่องพลังงาน Nokia Vitech Pro Max มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่อึดมาก สามารถใช้งานได้ทั้งวันแบบไม่ต้องหาที่ชาร์จเลย แม้คุณจะเล่นเกมหนักดูหนังยาวหรือทำงานหลายแอปพร้อมกันก็ตาม และยังรองรับระบบชาร์จไวรุ่นใหม่ที่เร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เพียงชาร์จไม่นานก็สามารถนำกลับมาใช้งานเต็มที่ เหมือนมีพลังสำรองให้คุณพร้อมอยู่ตลอดเวลา ด้านกล้องถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ซ่อนความลับเอาไว้ Nokia Vitech Pro Max ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนรักการถ่ายรูปอย่างแท้จริง กล้องหลักความละเอียดสูงถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อยรายละเอียดภาพยังคงอยู่ครบสีสันสวยเป็นธรรมชาติ และยังมีระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่ปรับภาพให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลวิวกลางแจ้งหรือวัตถุระยะใกล้ทุกช็อตจะดูสวยเหมือนผ่านการแต่งภาพจากมืออาชีพ โหมดวิดีโอเองก็มั่นคงด้วยระบบกันสั่นขั้นสูง ทำให้การถ่ายวิดีโอเคลื่อนไหวลื่นไหล และให้ภาพที่ดูเป็นมือโปรยิ่งขึ้น สำหรับสายเกมและคนที่ต้องใช้สมาร์ทโฟนทำงานหนักๆ Nokia Vitech Pro Max มาพร้อมชิประดับเรือธงรุ่นใหม่ที่ให้พลังเต็มที่ เปิดแอปไว้เล่นเกมได้ frame rate ลื่นไม่มีสะดุดการสลับแอประหว่างใช้งานหลายอย่างพร้อมกันก็ทำได้อย่างลื่นไหล ไม่มีอาการค้างหรือช้าให้เห็นพร้อมระบบระบายความร้อนที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนแม้ใช้งานหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน ทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมคงที่ตลอดเวลา อีกหนึ่งความลับที่หลายคนไม่รู้คือเรื่องคุณภาพเสียง Nokia Vitech Pro Max ให้ลำโพงสเตอริโอที่เสียงดังคมชัดและมีมิติเสียงเบส smooth และรายละเอียดเสียงที่ชัดเจนทำให้การฟังเพลง การดูหนังหรือเล่นเกมมีความสมจริงยิ่งขึ้นราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ขนาดย่อม นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โนเกียตั้งใจพัฒนาให้เหนือกว่าสมาร์ทโฟนระดับกลางทั่วไป การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ยังคงความพิเศษ ด้วยระบบปฏิบัติการที่ลื่นไหลเมนูต่างๆ ใช้งานง่ายสะอาดไม่มีความยุ่งเหยิงเหมือนบางแบรนด์ พร้อมการอัปเดตความปลอดภัยที่เสถียรและรวดเร็ว ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม Nokia Vitech Pro Max ถึงถูกเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนลับที่กำลังสร้างเสียงฮือฮาในตลาดมือถือ มันไม่ใช่แค่สเปคที่ดีแต่มันคือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ กล้องประสิทธิภาพแบตเตอรี่ และระบบซอฟต์แวร์ที่สร้างประสบการณ์การใช้งานระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง สมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ที่ต้องการความล้ำหน้า ความหรูหราและความทนทานในเครื่องเดียวและเมื่อคุณได้สัมผัสจริง คุณจะรู้ทันทีว่ามันคือหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าที่สุดของปีนี้แบบไม่ต้องสงสัย หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ทำได้ทุกอย่างแบบจัดเต็ม Nokia Vitech Pro Max คือรุ่นที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ